นี่คือผลงานของเจ้า เอ ไอ ตัวใหม่ก็คือ Kling นั่นเอง ครูได้ลองโยนภาพตัวเนี้ยก็คือภาพปกติธรรมดา เอ ไอ ตัวนี้แปลงเป็นภาพวิดีโอทำให้มันมีชีวิตขึ้นมา ดูว่าประสิทธิภาพของเขาเขาทำได้ดีขนาดไหนครูให้คะแนนของเขาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเขาทำได้ดีมากๆ เขาเปิดให้เราได้ใช้ฟรีกันอยู่ก็เข้าไปใช้กัน อย่างอย่างคลิปวิดีโอนี้ก็คือสร้างจากภาพธรรมดา Kling ก็ทำให้มันมีชีวิตขึ้นมา เราก็ให้ เอ ไอ อีกตัวหนึ่งสร้างคอนเทนต์ให้เราสร้างเนื้อหาให้เรา แล้วเราก็ให้ เอ ไอ สร้างเสียงพูดให้เรา แล้วก็เอามาประกอบรวมกัน มี เอ ไอ สร้างเสียงเพลงให้อีกถ้าเราต้องการ แล้ว เอ ไอ ทุกตัวอยู่ในคอร์ส เอ ไอ Millionaire ทั้งหมด วันนี้ใครอยากจะได้เครื่องมืออันสุดยอดที่จะทำให้คุณสร้างสิ่งต่างๆได้แบบง่ายเพียงแค่คำสั่งเดียวคุณก็สามารถได้เรื่องราวได้ภาพได้คลิปวิดีโอได้เนื้อหาได้คอนเทนต์ คือเมื่อก่อนน่ะเราจะต้องใช้เวลากันเป็นวันกว่าเราจะคิดคอนเทนต์ออกมาได้ กว่าเราจะไปหาภาพมาประกอบได้ กว่าเราจะตัดต่อวิดีโอออกมาได้ แต่ทุกวันนี้ไม่ต้องแล้ว คุณใช้เวลาเพียงแค่ ห้า นาทีหรือ สิบ นาที คุณก็ได้คลิปวิดีโอง่ายๆ ขึ้นมาเพื่อที่จะไปสร้างรายได้กันแล้ว ทุกเครื่องมือครูรวมไว้ในคอร์ส เอ ไอ Millionaire วันนี้ใครอยากจะสร้างรายได้แบบง่ายๆ โดยที่ว่าคุณสามารถทำเป็นอาชีพเสริมอะถ้าใครมีงานประจำอยู่คุณไม่ต้องตกใจเลย เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันใช้เวลาน้อยมาก ใช้สิ่งเหล่านี้มาเป็นรายได้เสริมมาเป็นอาชีพเสริม มาเป็นความรู้มาเป็นแหล่งรายได้ให้เราอีกหนึ่งช่องทาง วันนี้สิ่งสำคัญที่เราทุกคนจะต้องจำไว้ก็คือถ้าคุณอยากจะมีเงินมากขึ้น อยากจะมีรายได้มากขึ้น สิ่งเดียวที่คุณจะต้อง input เข้ามา สิ่งเดียวที่คุณจะต้องนำเข้ามาสู่ตัวตนของคุณนำเข้ามาสู่ตัวคุณก็คือความรู้ ความรู้เพิ่มเท่ากับเงินเพิ่ม วันนี้ถ้าความรู้คุณเท่าเดิม แล้วคุณปรารถนาที่จะมีรายได้เพิ่ม โอกาสที่จะเป็นไปได้มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะว่าเงินทองหรือรายได้ที่เพิ่มขึ้น มันมากับความรู้ที่คุณมี มันมากับคุณค่าที่คุณมี วันนี้ถ้าตัวคุณมีคุณค่ามากขึ้น คุณก็สามารถที่จะสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น คอร์สนี้เป็นคอร์สที่ให้เครื่องมือจริงๆเลย เครื่องมือที่เราจะเอาไปต่อยอดไม่ว่าคุณจะสร้างรายได้จากคลิปวิดีโอจากเรื่องเล่าจากอีบุ๊กจากเรื่องสั้นจากนิยายเสียง มันคุณสามารถเอาไปปรับปรุง คุณสามารถเอาไปเปลี่ยนแปลง คุณสามารถเอาไป adapt คุณสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้มากมาย ในการที่จะหาเงิน คุณสามารถเอาเครื่องมือในคอร์สเนี้ยไป ต่อยอดที่จะหาเงินให้กับคุณได้มากมายหลายคอร์สหลายอย่างหลายแนวเหลือเกินหลายช่องทางเหลือเกินนี่คือโอกาส คว้าโอกาส ถ้าคุณปรารถนาที่จะมีเงินมากขึ้น คุณจะต้องเพิ่มทักษะเพิ่มความรู้ให้ตัวเอง นี่มันคือกฎของธรรมชาติ คุณไม่มีวันที่จะมีเงินมากขึ้น ถ้าความรู้ของคุณเท่าเดิม คุณก็จะมีรายได้เท่าเดิม ถ้าความรู้ของคุณเพิ่มขึ้นแน่นอน รายได้ของคุณก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน วันนี้โอกาสมันอยู่ตรงหน้าของเราแล้ว โอกาสที่เราจะทำเงินได้ง่าย ๆ โอกาสที่เราจะใช้ เอ ไอ มาเป็นผู้ช่วย โอกาสที่เราจะทำสิ่งต่างๆ ที่เราไม่เคยทำอ่ะ ที่เราไม่สามารถทำได้ คุณสามารถทำได้แล้วในตอนนี้ แล้วทำไมเราไม่คว้าโอกาสนั้นไว้ โอกาสที่มันเข้ามาแล้วไม่รู้ว่า ตลาดมันจะเต็มตอนไหน ไม่รู้ว่าคนอื่นจะคว้าโอกาสเหล่านี้ไปหรือเปล่า วันนี้คุณนำเสนอโอกาสให้กับพวกคุณแล้ว เพราะฉะนั้นตัดสินใจเพิ่มความรู้ให้ตัวเอง แล้วเงินในกระเป๋าในบัญชีของคุณก็จะเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน วันนี้บ๊ายบาย